ครับขอโอกาสพระเถระนะครับเป็นผู้ถามคำถามนะครับ ครับอันนี้ก็คำถามแรกนะครับ แต่ละบัลลังก์อารมณ์ไม่เหมือนกันบังคับไม่ได้บางคราวก็เปลี่ยนอารมณ์กรรมฐาน แต่ไม่เอาเรื่องด้วยเลยสักกรรมฐาน แต่ไม่ได้เรื่องเลยมั้งครับนะแต่ไม่ได้เรื่องเลยสักกรรมฐานนะครับจน ท้ายที่สุดตั้งจิต ความปรารถนาขอให้ ทำจนสุดบัลลังก์ อันนี้เหมือนกับว่าเล่าให้ฟังครับว่า
เล่าให้ฟังได้
ตอนนั่งสมาธิท่านคิดแบบนี้ครับครับผม แล้วก็ขอขยายความระหว่างสัจจะกับอธิษฐานเพิ่มเติมนิดหน่อยตามเวลาสมควร มีความสุขอย่างมากในคอร์สนี้นะครับกับการไม่เพ่งโทษผู้อื่นและไม่เพ่งโทษตนที่ผ่านไปแล้ว และขอสมาทานข้อนี้ตลอดไปนะครับ
แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะอนุโมทนาสาธุกับเรานะครับ ตรงนี้ผู้ปฏิบัติจะรู้สึกกลัวค่อนข้างมากในเรื่องของการที่เราพูดอะไรไปแล้ว แล้วเราทำไม่ได้ นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของการที่เราตั้งใจ จริงๆให้เราคิดไปว่าการที่พระองค์ให้เราสมาทานศีล จริงๆแล้วเรายังทำไม่ได้แต่ถามว่าทำไมพระองค์ให้เราสมาทานเพราะว่าการตั้งใจเนี่ยอย่างที่บอกว่า คำว่าสัจจะเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ในส่วนที่ มันอาจจะมีความลึกกว่านั้นนะแต่การที่เราตั้งใจจะทำความดีแล้วทำไม่ได้เนี่ยจริงๆผมไม่แน่ใจว่าเสียสัจจะหรือเปล่านะผู้รู้ลองเช็คดูแต่ความรู้สึกผมเนี่ย เรา มันเหมือนกับว่าการที่เราสมาทานตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนี่ยแล้วกิเลสเนี่ย มัน เผลอออกไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นการที่เราสมาทานเนี่ยเป็นถิรสัญญา มันก็จะทำให้เรารู้สึกหยุดในการกระทำนั้น นะครับนี่คือสิ่งที่พระองค์จะให้เราสมาทานดังนั้นหมายความว่าการสมาทานศีลไม่ได้แปลว่าเราต้อง ทำได้ก่อนแล้วจะมาสมาทานประโยชน์ของการสมาทานก็คือถิรสัญญาเหตุใกล้ของสติดังนั้นจึงทำให้การที่เราหมายไว้ว่าเราตั้งใจจะทำแบบนี้ พอเราเจอวัตถุนั้นเฉพาะหน้าสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้เนี่ยจะทำให้เรางดเว้นได้ แต่การที่เราเผลอไปเนี่ย ก็ให้อภัยตัวเองแล้วก็เอาใหม่ ดังนั้นก็คือถ้าเราไม่ได้ เหมือนกับ จะตั้งสัจจะไว้เพื่อเป็นพระโพธิสัตว์หรืออะไรแบบนี้นะจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ผมมีความรู้สึกว่าด้วยส่วนตัวนะไม่ได้เป็นการเสียสัจจะ เป็นการตั้งใจจะทำความดี นะครับแต่ว่าด้วยลักษณะของ การที่เรามีกิเลสเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เผลอออกไป นะครับเราไม่ได้ล่วงด้วยความตั้งใจ นะครับถึงเราจะตั้งไม่ตั้งเนี่ยการล่วงออกไปมันก็ไม่ดีอยู่แล้วแต่การที่เราสมาทานตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะหยุดการก้าวล่วงวัตถุนั้นได้นะครับ ในส่วนตัวนะครับก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของเสียสัจจะนะฮะเป็นเรื่องการตั้งใจทำความดีแล้วเผลอออกไปก็เอาใหม่ให้อภัยตัวเองแล้วก็สมาทานใหม่นะครับไม่ได้เกี่ยวกับว่า คนที่ตั้งใจแต่ในใจลึกๆมีความรู้สึกว่าฉันจะล่วงละเมิด ฉันสมาทานเพื่อจะได้บุญ ถ้าแบบนี้น่าจะเป็นเรื่องของการเสียสัจจะมันเหมือนว่า เราไม่ตรงไปตรงมา กับความรู้สึกแต่ความรู้สึกเราคือเราไม่อยากล่วงละเมิดจริงๆเป็นการสมาทานขณะที่ล่วงละเมิดนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องสัจจะมันเป็นเรื่องของ เราไม่ได้ตั้งใจที่จะล่วงละเมิดนะครับเหมือนพระภิกษุเหมือนกันก็คือเราสมาทานสิกขาบทแล้วเรามีความรู้สึกว่าจะไม่ล่วงละเมิด ด้วยเหตุแห่งชีวิต ไม่ล่วงละเมิดพระบัญญัติแต่ล่วงละเมิดไปเพราะเผลอเนี่ยจริงๆแล้วไม่ พระองค์ไม่ได้ตำหนิอะไรเลยนะครับแสดงคืนเอาใหม่ นะครับจึงทำให้ส่วนตรงนี้จึงทำให้เราไม่รู้สึก วิปฏิสารหรือเดือดเนื้อร้อนใจกับสิ่งที่เราจะล่วงเราไม่เคยตั้งใจที่จะละเมิดแม้ด้วยเหตุแห่งชีวิตนี่คือการที่เรา เหมือนกับ มี ความตั้งใจดีนะครับมันจะเป็นลักษณะนั้น นั้นคำถามนี้ก็อยากให้พวกเราสมาทานโดยที่ไม่ต้องกลัวนะครับ
ครับผมพอดีมีคำถามเกี่ยวกับอัตตสัมมาปณิธิด้วยนะครับ ในการบันทึกข้อปฏิบัติเพื่อบ่มอินทรีย์ หากมีความรู้สึกว่ายกตนข่มผู้อื่นขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งจะบันทึกช่องไหนดีระหว่างเพ่งโทษบุคคลอื่นหรือว่ากรรมใหม่ของเราหรือว่า ยึดอะไรจึงทุกข์
ยกตนข่มท่านนะ
ครับ
จริงๆแล้วมันก็ คือมันก็ จะบอกว่าเป็นกรรมใหม่ของเราก็ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกิเลส แล้วก็ทำกรรมออกไปด้วยลักษณะของ พูดออกไปนะว่า มันเหมือนกับเขากำลังจะพูดเรื่องของ ถ้ายกตนข่มท่านโดยพูดออกมาหรือเปล่า หรือว่าตั้งอัตตสัมมาปณิธิเลยรู้สึกว่า ไม่เกี่ยวนะก็คือหมายความว่า ถ้ายกตนข่มท่านเนี่ยในลักษณะ
เป็นความคิดขึ้นมานะครับ
มันเป็นความคิดขึ้นมานะก็อาจจะเป็นกรรมใหม่ก็ได้นะครับส่วนถามว่า
ครับ
ไอ้ความรู้สึกนั้นเนี่ยเราอาจจะรู้สึกปฏิฆะก็ได้ถ้าปฏิฆะเมื่อไหร่ก็ให้พิจารณาว่า ทุกข์ใจที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะยึดอะไรหาสมุฏฐานของ ความขุ่นใจนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ขุ่นใจเราเป็นโลภะอย่างเดียวเป็นมานะยกตนขึ้นมาอันนั้นก็ไม่ได้ทุกข์กันนะ เราก็หาว่าอาจจะเป็นกิเลสก็ได้ว่าไอ้สิ่งที่ เราเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความอยากหรือเปล่า เป็นความอยากในใจของเราที่จะ เก่งกว่าคนอื่น นะก็อาจจะดูความอยากทางใจก็ได้หรือว่า พิจารณากรรมใหม่ของเราก็ได้นะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะข้ออื่นเนี่ยไม่ค่อยได้ส่งเคราะห์ลงเท่าไหร่เป็นเรื่องของความอยากถ้าเป็นมานะนะก็จะเป็นความอยากนะพิจารณาว่าเรามีความรู้สึกอยากดีกว่าเขาเลยกล่าวสิ่งเหล่านี้มาแล้วไม่ทุกข์นะก็ไม่ต้องพิจารณาข้อ7ที่ทุกข์ใจเพราะว่า หาว่าเรายึดอะไรนะจะเป็นในเรื่องของปฏิฆะโดยตรงนะครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ อริยสัจแห่งอารมณ์คืออะไร อริยสัจแห่งอารมณ์นั้นมีความเกี่ยวข้องกับอริยสัจแห่งจิตอย่างไรครับ
ครับ ในส่วนของอริยสัจแห่งอารมณ์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือ อุปาทานขันธ์ห้าก็คือหมายความว่าขณะที่สภาวะทุกข์ปรากฏขึ้น นั่นคือทุกขสัจ หมายความว่า ขณะที่นามรูปปรากฏ ตรงนั้นก็เรียกว่าทุกขสัจนะทุกขสัจโดยสภาวะเรียกอุปาทานขันธ์ห้า ดังนั้นส่วนการจะเข้าสู่ อริยสัจแห่งอารมณ์หรือนามรูปะวริเฉทญาณะ หมายความว่าจิตของบุคคลคนนั้นเนี่ยจะต้องมีอริยสัจแห่งจิตด้วย ถ้าสองอย่างนี้เกิดพร้อมกันตอนฟังหมายความว่าฟังแล้วจิตเนี่ยมีอริยสัจและเข้าถึงอริยสัจแห่งอารมณ์คือขันธ์ห้าปรากฏขณะฟังก็คือวิปจิตัญญูเนี่ย ตรงนั้นก็คือไม่ต้องแยกแต่ถ้าเป็นเนยยะบุคคลหมายความว่าเราฟังแล้วเรายังไม่ถึงขันธ์ห้าหรือเรียกว่าอริยสัจแห่งอารมณ์ เราจึงทำให้ฟังแล้วพัฒนาจิตให้สอดคล้องกับอริยสัจคืออริยสัจแห่งจิต เมื่ออริยสัจแห่งจิตเกิดขึ้นเนี่ยก็ไปดำเนินการในเรื่องของการภาวนาหรืออาตาปีเรียกว่าองค์มรรคห้า จึงทำให้ อย่างที่บอกว่าอริยสัจแห่งจิตเนี่ยเมื่อไปกำหนดอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจจะทำให้ขันธ์ห้าปรากฏจึงทำให้อริยสัจแห่งจิต รวมกับอริยสัจแห่งอารมณ์ตรงนี้เขาเรียกว่าสัจจญาณ ไม่แยกสำหรับคนที่เก่ง แต่แยกสำหรับคนที่ไม่เก่งเพราะฟังแล้วเนี่ยไม่สามารถถึงขันธ์ห้าคือนามรูปถูกไหมเอ่ย เราจึงต้องพัฒนาจิต เพื่อให้มีอริยสัจแล้วเอาอริยสัจนั่นแหละไปกำหนดอารมณ์ทางอินทรีย์สังวรคือตาหูจมูกลิ้นกายใจจึงทำให้สามารถปรากฏ นามและรูปหรือขันธ์ห้าปรากฏตาม ทวารต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ที่พูดไว้แล้วนะครับ
ครับผมครับ อยากทราบว่าธุดงค์13จัดอยู่ในจาริตศีลหรือว่าวาริตศีลครับ
จริงๆธุดงค์ จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนธุดงค์ท่านแสดงไว้ในส่วนของการกระทำ ตามลำดับอนุปุพพกิริยา นั่นก็คือหมายความว่าการทำ ถามว่าอยู่ขั้นไหน ถามว่าก็อยู่ในส่วนของการ ขัดเกลาในการประพฤตินะครับคือโดยส่วนมากก็คือประพฤติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในการขัดเกลากิเลสนะครับก็เป็นการประพฤติที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฉันอาสนะเดียวเป็นต้นจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเสียงไม่ได้เป็นส่วนในเรื่องของวาริตะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้ออื่นผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าสงเคราะห์ในจาริตะโดยส่วนมากได้
หรือว่าเป็นอะไรนะครับอวีติกมะได้ไหมครับ
อวิติกัมมะจริงๆอวิติกัมมะเป็นพระบัญญัติ คือบัญญัติแล้วก็เราไม่ล่วงละเมิดก็เป็นอวิติกรรมศีล นะครับแต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าถ้าใครเจริญธุดงค์แล้วกรรมฐาน ไม่ดีขึ้นนะก็ไม่ต้องทำ มันขึ้นอยู่กับว่าใครทำแล้ว การภาวนาดีขึ้นก็ให้ทำนะให้สังเกตดูว่าเราทำแล้ว การภาวนาเราดีขึ้นไหมเพราะบางคนเนี่ยพอพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายก็ไม่ดีภาวนาก็ไม่ดีพระองค์ก็ไม่ได้บอกว่าไม่จำเป็นอันนั้นพวกนี้มันแล้วแต่ อัธยาศัยเพราะบางคนเนี่ยเป็นนักรบ หมายความว่าถ้าได้ธุดงควัตรเหล่านี้ มีความรู้สึกว่าฮึกเหิมเป็นอย่างมากและชำระกิเลสได้ดี นะครับแล้วแต่บุคคลนะครับจึงทำให้ เป็นเรื่องของ จะบอกว่าจาริตะก็ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่ทำให้ ดูแล้วเป็น ข้อวัดที่ดีนะเป็นข้อวัดที่น่าสรรเสริญนะครับแต่ว่าไม่ได้สงเคราะห์โดยตรงนะฮะแต่ว่าท่านแสดงเอาไว้ในอนุปุพพ กริยานะครับเพื่อเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำกายวาใจให้บริสุทธิ์นิมนต์อาจารย์เอกราชครับ ช่วยเสริมนิดนึงขอไมค์นิดนึงครับ
ขอโอกาสพระเถระครับ พอดีได้ฟังที่อาจารย์อธิบายว่าเป็นอนุ
ครับ พระกิริยา
บุพกิริยาใช่ไหมครับ
ครับ
พอดีทำให้ผมระลึกถึงพระสูตรได้
ครับได้ครับ
พระสูตรหนึ่งชื่อว่า ปฐมเสขาสูตรกับทุติยเสขาสูตรนะครับ
ครับ
ได้กล่าวทุตธรรมเอาไว้หลัง จะมีขั้นตอนก็คือศรัทธา
ครับ
ศีลสังวร
ครับ
แล้วก็จะมีทุตธรรมแทรกตรงนั้นแล้วก็อินทรียสังวรอย่างเงี้ย
ครับ ได้ อาจารย์เอกราชลองใกล้อีกนิดนึงครับขอเสียงเยอะ
อ๋อครับเป็นทุตธรรมแล้วทุตธรรมนั้นจะมีอยู่สองความหมายครับ
ครับ
คือหนึ่งธุดงค์แล้วก็สองก็คือธรรมะที่เป็นเครื่องขัดเกลา ครับ
อ๋อแทรกอยู่ตรงไหนนะครับ
อยู่ในระหว่างของศีลสังวรกับ
ศีลสังวรกับอินทรีย์สังวรมี
อินทรียสังวรครับ
ตรงนี้แทรกอยู่ใช่ไหมครับ
ครับดังนั้นจึงเป็น เป็นสิ่งที่น่าสังเกตเพิ่มเติมว่าในขณะศีลสังวรของเรายังมีการรั่วอยู่ หรือว่ายังควบคุมอกุศลจิตทางใจไม่ได้ก็สามารถสมาทานทุตธรรมโดยนัยยะของธุดงค์ได้
ครับ ครับครับ ครับ
หรือว่าสมาทานทุตธรรมโดยนัยยะของสมาทานอัตตสมาปณิธิของพวกเราได้ครับ
อ๋อ
เป็นการขัดเกลาเพิ่มขึ้นครับ
ถูกครับอันนี้ถูกครับ ได้ครับอนุโมทนาครับ
เสริมไว้แค่นี้ครับ
อันนี้ตรงเลยก็คือถ้ามีสูตรนี้อยู่เนี่ยก็รู้ว่าธุดงค์เนี่ยอยู่ในระหว่างศีลสังวรกับอินทรีย์สังวร อยู่ในเรื่องของอนุปุพพกิริยาคือกำลังจะทำกายวาจาใจให้ดีขึ้น นะให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้า จะบอกว่าอยู่ในจาริตะโดยสงเคราะห์ก็ยังพอได้เพราะว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่ทำให้จิตใจเราประณีตขึ้น อินทรีย์สังวรจึงเห็นมากขึ้นกับกิเลสนะครับเพราะว่าคนที่ ฉัน มื้อเดียวนะครับฉันอาสนะเดียวนะฉันในบาตรเราจะเห็นกิเลสเยอะเลยในความอยาก ที่จะดังนั้นจึงทำให้ตรงนี้แหละเป็นส่วนในการที่ช่วยฝึกให้กายวาจาใจบริสุทธิ์มากขึ้นนะท่านก็เลยแสดงในเรื่องของ ธุดงค์เอาไว้ในส่วนของอนุปุพพกิริยา นะครับแต่ของเราก็คือเราไม่อุกฤษขนาดนั้นเราก็ใช้อัตตสมาปณิธิคือเราสมาทานอะไรที่เรายังพอที่จะ ฝึกได้และตรงกับกิเลสของเราที่เราจะค่อยๆละคลาย นะนี่ก็จะ ค่อนข้างที่จะเอามาสงเคราะห์กันได้อยู่ครับ อนุโมทนาครับ
ครับ ขอโอกาสครับ ความเมตตาหรือกรุณาต่อบุคคลอื่นที่แท้จริงควรรู้สึกอย่างไร ได้ยินอาจารย์กล่าวว่าไม่ใช่บุคคลนั้นเป็นความสุขของเรา ระหว่างสองข้อนี้ข้อไหนจะถูก 1. ความสุขของบุคคลนั้นเป็นความสุขของเรา 2. การได้รู้สึกดีต่อบุคคลนั้นหรือการได้ช่วยเหลือบุคคลนั้นเป็นความสุขของเรา
ครับจริงๆแล้วทั้งสองอย่างได้นะครับในส่วนของเมตตาเนี่ย เหมือนกับว่า ต่างกันกับตัณหาตรงที่ว่า ตัณหาเนี่ยการที่เรารู้สึกปรารถนาดีกับเขาเนี่ยมันมีการหวังผล พอการหวังผลปุ๊บเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนว่า ตัณหาก็คือความสุขของเราคือความสุขของเขา เราพยายามจะยัดเยียดสิ่งที่เราต้องการให้กับเขาคิดว่ามันดีนะครับแต่ถ้าเมตตาเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นเมตตาคือหมายความว่า ขณะที่เรารู้ว่าเขามีความสุขอยู่ เราก็มีความสุข หรือความปรารถนา เขาจะสุขหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราปรารถนาให้เขามีความสุข จึงได้ทั้งสองอย่างเมื่อเรารู้ว่าเขาสุขเราก็รู้สึกมีความสุขก็ยังได้ก็คือหมายความว่าเราก็แผ่ให้เขามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้น ความสุขของเขาคือความสุขของเราเพื่อให้แยกกับตัณหาเพราะตัณหาเนี่ยลองสังเกตนะพ่อแม่นะ เรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้ลูกมีความสุขไหม แต่ต้องเอาความสุขของเราไปให้เขา เราไม่เคยคิดเลยว่าเขาสุขหรือเปล่า ที่เราไปให้เขาอะแต่เรารู้สึกว่าดี นั้นจึงทำให้ตรงนี้เป็นตัณหาแต่ถ้าเผื่อเรามีความรู้สึกว่า เขาจะมีความสุขกับการที่เขาเป็นกุ๊กหรือเป็นเชฟ ไม่ใช่หมอ ถามว่าเรามีความสุขได้ไหม ถ้าพ่อแม่ที่ มีความรู้สึกว่าต้องการใช่ไหม ถ้าลูกเป็นหมอลูกจะมีความสุขนะ ถ้าลูกเป็นเชฟลูกจะ อะไรก็ตามแต่นั่นคือความสุขของเราที่เราคิดแต่ถ้าเผื่อว่าเราเมตตาเรามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขกับการ ทำอาหาร เอาเลยลูกสนับสนุนนี่คือลักษณะของเมตตา ไม่ได้คาดหวังว่า เราต้องการอะไรจากเขา แค่เขาเนี่ยยืนด้วยตัวเขาเองได้แล้วเขามีความสุขเราก็มีความสุขแล้ว นั้นทั้งสองคำถามที่ผู้ปฏิบัติถามก็คือได้ทั้งสองอารมณ์ คือเราปรารถนาให้เขามีความสุขหรือความสุขของเขาคือความสุขของเราก็คือเราก็ที่เรามีความสุขก็คือเราแผ่เมตตาให้เขามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นเพราะเรารู้ว่าตอนนี้เขาสุขอยู่แต่เราก็มีความรู้สึกว่า ก็ขอให้เขามี ความสุขกายสุขใจมากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละนะก็จะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับ
ในการสำรวมอินทรีย์ถ้ามีการอยากมองแล้วมองไปตามความอยากเป็นต้น เป็นสิ่งที่ควรทำ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำใช่หรือไม่ ถ้าใช่ควรมีวิธีฝึกอย่างไรเพื่อไม่ให้เผลอทำตามความอยาก ความรู้สึกทุกข์ที่เกิดขึ้น จากการไม่ได้ทำตามความอยากนั้นควรทำอย่างไร
จริงๆแล้วนะครับการปฏิบัติจริงๆเนี่ย ผู้ปฏิบัติโดยส่วนมากเนี่ยพอเราจะปฏิบัติปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้เผลอ ไม่อยากให้ผิด แต่การปฏิบัติจริงๆก็คือต้องตามรู้ตามความเป็นจริงว่ามันเป็นยังไง นั้นจึงทำให้อินทรีย์สังวรเนี่ยไม่ใช่อะไรนอกจากว่าเผลอไปก่อน แล้วรู้ หลังจากนั้นขบวนการของการไม่ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะต้องใช้เครื่องอยู่ ถึงจะสามารถสำรวมอินทรีย์ได้ ไม่งั้นเนี่ยก็คือเราก็แค่ รู้ ว่า ส่งออกไป เสร็จแล้วก็ส่งออกไปอีกแล้วก็รู้อีกแล้วก็ส่งออกไปอีก ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นปกติ แต่พอคนที่เริ่มศึกษาอินทรีย์สังวรเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะ ส่งออกไปอีก ดังนั้นถ้าเราไม่อยากเราก็ต้องฝึกในเรื่องของการไม่ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะ โดยที่มีการฝึกสองอย่างนะครับการฝึกรูปธรรมอย่างเดียวจะหนักคำว่าหนักก็คือ ทุกคนพอกระจายน้ำหนักใช่ไหมครับ พอใจเราไม่ถูกเนี่ยจริงๆแล้วยังไม่เรียกว่าอินทรีย์สังวร เพราะเมื่อเช้าที่อาจารย์เอกราชถามเนี่ย คือถ้าเราจะพูดให้ลึกขึ้นเนี่ยการสำรวมเนี่ยมันคือเมื่อใจเป็นกุศล ตรงนั้นถึงจะเรียกว่าสำรวม ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการปิดทวารปิดตาเลย ดังนั้นจึงทำให้ การที่เราจะสำรวมอินทรีย์หนึ่งก็คือต้องเป็นกุศล พอเป็นกุศลแล้วต้องฝึกว่าไม่ถือโดยความสวยงามคือไม่ส่งออกไปอีก การไม่ส่งออกโดยสภาวะหมายความว่าจะต้องมีเครื่องอยู่ ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจที่ใกล้กับฐานของกายหรือสติปัฏฐานโดยตรงเมื่อไหร่ที่จิตเราถึงฐาน อินทรีย์สังวรจึงเป็นไปได้ดังนั้นจึงทำให้ ถ้าคนที่กำลังสำรวมตาอยู่แล้วเกิดมีความรู้สึกว่าจิต ต้องการจะออกไปนะครับ ก็คือพอออกไปปุ๊บเนี่ย คือถ้าเราเห็นการเคลื่อนไปโดยที่ ยังไม่กรอกตาหรือหันคอไปเราแค่รู้อุปาทานคือการยึดที่อยากจะมองพอเรารู้ก็คลาย ก็แค่รู้ว่าอยาก แต่เมื่อไหร่ที่อุปทานยึดว่าอยากจะมองสิ่งนั้นให้ชัดแล้วหันคอไป แล้วก็ชัด ก็แค่รู้ว่าเป็นนิมิตอนุพยัญชนะทำไงเอ่ยก็แค่รู้ พอรู้แล้วก็คือละแล้วถูกไหมฮะไม่ต้องไปเดือดร้อนใจคือหมายความว่า ให้มีความรู้สึกว่า พยายามตามไป สติเนี่ยมีหน้าที่ก็คือไม่ได้ล้ำหน้า ถ้าล้ำหน้ากลายเป็นความอยาก ที่จะไม่ให้มีกิเลสผิดอีกเพราะว่าไปสร้างผู้รู้ขึ้นมา จริงๆไม่ใช่ผู้รู้จริงๆดังนั้นหมายความว่าผู้รู้ในที่นี้เนี่ยก็คือจะต้องฝึกสติให้ เผลอไปแล้วรู้เผลอไปแล้วรู้โดยที่สติเริ่มมีกำลังในการหยุด แล้วอาศัย ฐานความรู้สึกของจิตจะทำให้สตินั้นมีกำลังก็คือหมายความว่าเป็นอัตโนมัติ ไม่ได้สร้างคือมีผู้รู้แล้วหมายความว่า พอต่อไปจิตปิดสภาวะหรือส่งออกไปเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่เดือดร้อนเลยก็คือแค่รู้แล้วก็กลับมามันเบามาก แต่ถ้าเผื่อว่าเรายังไม่ถึงขั้นนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น ไปสร้างไปทำให้รู้ชัดๆโดยที่จดจ้องไม่ให้เผลอ จริงๆแล้วตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโดยส่วนมากผิดเกือบทั้งหมด ใจไม่โปร่ง และเครียดดูรู้เลยนะครับแล้วก็ พอวันหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกว่า ถ้าคนนั้นไม่ตรงไปตรงมา การสร้างผู้รู้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะทำให้เรารู้อารมณ์ มากขึ้นจะรู้สึกว่าไอ้นู่นก็รู้ไอ้นี่ก็รู้แต่ว่ามันเครียด แล้วก็ เราก็ มีอารมณ์ ค่อนข้างโมโหง่าย และหลุดกับคนอื่นง่ายการที่สร้างผู้รู้เนี่ยอาการปรากฏก็คือเราจะรู้สึกว่า ยังมีการรู้สึกอารมณ์ฉุนเฉียวอยู่เพราะว่าเป็นเรื่องของการที่เราเหมือนกับว่า พยายามที่จะไม่ให้มันหลุด นะครับจึงทำให้ไอ้ความเครียดแบบนี้พอถึงเวลาที่หลุดจริงๆเนี่ยมันจะแรง เราจะว่าคนได้ค่อนข้างแรงนะผมเคยเจอคนแบบนี้นะ จนวันหนึ่งเขายอมรับว่าส่วนตรงนั้นนะคือเขา เขาสร้างขึ้นมานะเพราะว่าอาการปรากฏคือเขาคุมตัวเองไม่ได้จนกระทั่ง แม้ว่ากับเพื่อนกับคู่ครองอะไรก็ตามแต่ ก็ล้มเหลว ดังนั้นจึงทำให้สิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเจริญสติอยู่กับอะไรแบบนี้ เริ่มมีความรู้สึกว่าอาการปรากฏมันคือไม่ใช่ จิตไม่ดีขึ้นแถมยังแย่ลงอีกนะครับในการที่เราฝึกผู้รู้อารมณ์ของเราที่ถูกสภาวะเผลอไปแล้วรู้เผลอไปแล้วรู้เนี่ยจนกระทั่งเราสามารถ รู้จัก ลักษณะของฐานของจิตหรือกลับเข้ามาได้เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราจะมีความโปร่งโล่งเบาและรู้สึกมีความรู้สึกว่า โกรธยากขึ้นนะมีความรู้สึกว่า ธรรมชาติมันเห็นเร็วแค่นั้นเองนะจะเป็นลักษณะดังนั้นจึงทำให้อย่ากลัวการส่งออกอย่ากลัวที่จะมีกิเลส แต่ต้องมีขบวนการสำรวม หรือสังวรเพราะว่าสังวรคือศีลเป็นสิ่งที่พระองค์บอกว่าศาสนาของตถาคตเนี่ย ต้องสังวรตั้งแต่ ศีลและอินทรีย์ นะครับจึงทำให้หรือว่าญาณะเรื่องปัจจัยสี่ปัญญาเนี่ยจึงทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยจึงทำให้ เผลอไปได้แล้วก็สำรวมเอาใหม่เผลอไปได้และสำรวมเอาใหม่ จึงทำให้ เราจะรู้อารมณ์ตามความเป็นจริงได้นะครับ
โอกาสครับ <coughs> ทีฆังแล้วรัสสัง เกิดกายสังขารคืออาการแทรก จะพิจารณาอย่างไรต่อไป แล้วก็
อย่างที่ครับผม
ขอโอกาสครับ แล้วก็อุปจารสมาธิจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และอาการอย่างไรครับ
ครับก็ พูดไปล่วงหน้าแล้วกันเนาะเผื่อว่าเรา ไปฝึกเองทำเองเราจะได้ไปถูกก็คือ จากทีคังมารสังหมายความว่าถ้าเราตั้งสติได้แล้วเนาะ จากทีคังมารสังเนี่ยจะเกิดอาการสมาธิเบื้องต้นก็คืออาการแทรก8อาการ นะครับ โดยธรรมชาติก็คือหมายความว่า ลมมันจะหายไป และอาการนั้น ก็จะปรากฏโดยที่เราดูอาการอย่างเดียวไม่มีลม อาการนั้นก็จะลดลงนะครับแล้วเราก็เดิน ลมใหม่ก็คือทีคังมาละสังไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าถ้าผู้ปฏิบัติมีความรู้สึกว่า พอเราดูลมยาวอาการก็มาแล้ว โดยปกติผู้ปฏิบัติก็จะปล่อย คราวนี้ให้เรา ฝืนมากขึ้นคือหมายความว่า สิ่งที่เป็นประโยชน์คือการดูลม ไม่ใช่อาการแทรกอาการแทรกเป็นการทำให้เราดูลมไม่ได้ดีแต่ว่าถ้าเราชำนาญแล้วเนี่ย เราสามารถฝืนโดยดู ลมยาวไปเรื่อยๆการดูลมยาวจะทำให้สมาธิก่อตัว พอสมาธิก่อตัวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาการแทรกของเราจะลดลงจากอาการสมาธิที่เพิ่มขึ้นเพราะอาการสมาธิจะไปทำให้ร่างกายระงับ ร่างกายจะทำให้ลมระงับเมื่อลมระงับลมละเอียด ลมนั้นจะ ทำให้การสั่นสะเทือนเกิดคลื่น8อาการนั้นลดลง แต่สมาธิจะเพิ่มขึ้นจนกระทั่งสมาธิเกิดทั้งหมดและอาการแทรกไม่เหลือ ลมนั้นจึงเรียกว่าสันตังสุขุมังกายสังขารนั่นคือลมที่ละเอียดยิ่ง พอช่องของเราไม่เปลี่ยนช่องนั้น ทุกๆครั้งเราหายใจและเกิดอาการสมาธิเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เราหายใจที่คอ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนิมิตจะค่อยๆปรากฏ เวลาที่เราหายใจจะค่อยๆเคลื่อนความรู้สึกจากโพรงจมูก ออกมาที่ปลายจมูกนะครับหลังจากนั้นถ้าเราหายใจทุกๆบัลลังก์แล้วเกิด นิมิตเครื่องหมายบอกลมที่ละเอียดเพราะลมมันละเอียดนิมิตจะปรากฏชัดพอปรากฏชัดแล้วเนี่ยให้เรา เดินพระบาลีที่หนึ่งก็คือทีคัง โดยรู้ตลอดกองลมทั้งปวงก็คือเป็นพระบาลีที่สามนั่นแหละโดยการที่เราพอเราหายใจเข้านะครับสุดก็เริ่มหายใจออกไม่มีการผ่อนลม ที่นิมิตนั้น นะครับ พอนึกออกไหมเอ่ยถ้าเรามีนิมิตแล้วนะครับขณะที่เราดูลมเนี่ยพอหายใจเข้าแล้วก็รู้ที่นิมิต พอเข้าไปสุดก็เริ่มออกโดยไม่มีการผ่อนหรือหยุดลมหายใจ การจะทำพระบาลีที่3แบบนี้ได้ลมต้องเป็นสันตังสุขุมังเท่านั้น ถ้าเป็นกายสังขารเราไปทำเราจะเหนื่อยและไม่ได้อะไร แต่เมื่อลมละเอียดแล้วเราจะต้องรู้ตลอดกองลมทั้งปวงคือต้นกลางปลายโดยที่ไม่ได้ไปจดจ้องว่าต้นอยู่ไหนกลางอยู่ไหนปลายอยู่ไหนแต่เราต้องรู้ รอบของลมทั้งเข้าและออก ถ้าเราดูแบบนี้เรื่อยๆที่จุดนิมิตตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นสมาธิจะขึ้น มาก มากกว่าเดิมเยอะจึงทำให้สมาธิที่เกิดขึ้นมากปุ๊บเนี่ยเราก็จะเกิด อุปจารสมาธิแต่ยังไม่ได้บอกว่ามันมีอะไรบ้างแต่หมายความว่าองค์ฌานที่3พรณาปีติจะเกิดจาก การที่เรารู้ตลอดกองลมทั้งปวงด้วยลมที่ละเอียดยิ่งที่ไม่มีอาการแทรก8อาการ นะครับ พออุปจาระเกิดขึ้น เราจะรู้ทันทีเลยว่าเราได้องค์ฌานที่3คือพรณาปิติ ไม่ใช่ปิติข้างต้น4อย่างที่รู้สึกซาบซ่าน รู้สึก อุเพงคาไม่มีแบบนี้แต่เป็นพรณาปิติแล้ว นิมิตตรงนี้ไม่มี หายไปแล้วนะครับเราจะมีนิมิตใหม่ นะครับนิมิตที่ลึกลงไป แล้วเมื่อไหร่ที่เราแตะ ความรู้สึกที่นิมิตนั้น พรณาปิติคือองค์ฌานที่3จะเกิดขึ้นทุกครั้ง เป็นสมบัติของบุคคลนั้นนั่นจึงทำให้ อันนี้ก็คือพูดเผื่อค่อนข้างเยอะนะให้เรามีความรู้สึกว่าอย่าเพิ่งไปตรงนั้นก็ได้ ให้เราพัฒนาอะไรเอ่ยอานาปนสัญญามาสู่อานาปนสติ แล้วอานาปานสติจะนำไปสู่กายสังขาร และเราก็ต้องอยู่กายสังขารไปเรื่อยๆโดยการที่หายใจจากยาวและมาสั้นเกิดอาการแทรก และหยุดระงับลม อาการหมดลงก็เดินลมยาวมาลมสั้นโดยที่ไม่ได้ทำสั้น ลมสั้นเองจากความพยายามในการยาว จึงทำให้เกิดอาการแทรกแบบนี้ นับไม่ถ้วนจนกว่าอาการสมาธิในการที่เราดูลมยาว สมาธิจะเกิดขึ้นเมื่อดูลมยาว ถ้าเราไม่ดูลมยาว พอลมยาวเกิดขึ้นเราก็ปล่อยให้อาการแทรกเกิดเลยเนี่ยไม่มีประโยชน์นะ ต้องพยายามฝืนเอาไว้เพราะว่าอาการที่เราดูลม หรือจิตที่เราดูลมเราสามารถฝืนได้กับอาการที่มันจะโยกเรา จะฝืนได้ในระดับหนึ่งจนกว่าลมจะถี่ เมื่อลมถี่แล้วเราดูไม่ได้ก็คือต้องระงับไปแล้วก็อาการก็ออกมานะครับการที่เราระบายอาการออกมาเนี่ยเพื่อจะดูลมใหม่ไม่ได้สนุกนะ เราปล่อยให้มันหยุดเองอย่าหยุดเองให้มันหยุด พอหยุดแล้วเราต้องเดินลมใหม่ ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นส่วนที่จากกายสังขารถามว่ากายสังขารคืออะไรก็คือลมหายใจเข้าออกนะ กายสังขารคือลมหายใจเข้าออกแต่บอกว่า ลมหายใจเข้าออกที่เป็นกายสังขาร เหมาะที่จะเอาไปเข้าอุปจาระและอัปปนาถ้าลมที่ยังไม่ยาวและละเอียดจะไม่เรียกว่ากายสังขาร และไม่ก่อให้เกิด8อาการ8อาการหมดไปลมนั้นเรียกสันตังสุขุมังกายสังขารเอาลมนี้ไปเจริญพระบาลีที่3เพื่อเข้าอุปจาระและอัปปนา นะครับอันนี้ก็ น่าจะเท่านี้นะแล้วก็ลองไปฝึกกันนะครับอันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับ อนุโมทนากับทุกท่านครับ